สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่ใน SKUNKDUNK Channel นะครับผมกับ Assassincreed Valhalla นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวชุด Hell Damnation Armor Set กันครับผม ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณพี่โจจิรกรโรมานอฟสกี้ไพนะครับผู้สนับสนุนหลักที่ทำให้เกิดคอนเทนต์นี้ขึ้นมานะครับผม ชุด Hell Damnation ประกอบไปด้วยอะไรบ้างมาดูกันครับ ชุด Hell Damnation เนี่ยประกอบไปด้วยชิ้นส่วนของชุด 5 ชิ้นนะครับก็คือผ้าคลุม ชุดเกราะ หมวกนะครับผม ปลอกแขน แล้วก็ชุดเกราะขาชุดเกราะแขนนะครับไม่ใช่ปลอกแขนดิ ส่วนอาวุธก็คืออาวุธดาบ <coughs> ดาบใหญ่นะแล้วก็โล่ มุดเฟลวอลส่วนอันนี้ เซิร์ชซอสผมอ่านถูกไม่รู้นะถ้าผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของชุดกัน ชัดๆนะครับมา โบะ ชุดนี้นะครับผมมันจะเป็น ชุดคุมโทนสีดำเหมือนชุดผีเลยครับตกแต่งด้วย กองไฟประกายไฟทั้งหมดนะครับผมแต่ความเท่เนี่ยมันมีความเท่มากกว่าเยอะเลยนะไปดูในส่วนของชุดเกราะกันก่อนชุดเกราะเนี่ยมันจะเป็นชุดเกราะสีดำทั้งหมดมีผ้า เป็นผ้าคลุมนะ แล้วก็ มีรอยแตก ที่ชุดเกราะ เป็นแบบนี้ ตัวเข็มขัดเนี่ยเป็นหัวกะโหลกแล้วก็มีเป็นหมวกเหมือน เขาควายถ้าใครเคยดู ทอแร็กนาร็อกมันจะเป็นเหมือนไอ้ตัวที่ ผมจำไม่ผิดจำผิดปะวะจำ ไม่แน่ใจนะเรื่องความจำผมนะ ไอ้ที่พระเอกมันไปสู้ในมูฟเฟลไฮตอนแรกเลยอะ ที่มันเป็นไอ้ตัวยักษ์ที่เป็นไฟอะเหมือนแบบนั้นเลย นี่ชุดมันจะเป็นแบบนี้นะ สนับขาก็จะมีรูปหัวกะโหลกขึ้นมา มีขีบสีทองด้วยเป็นประกายประกาย ไล่ลงมา ชุดเกราะเป็นชุดเกราะเหล็กนะครับ รมดำชัดเจนเห็นชัดเจนเลยว่าเป็นเหล็ก ส่วน อื่นๆเดี๋ยวหลังเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูทีหลัง ส่วนเราน้องหมาเรามาดู พาหนะของเราอันนี้จะเป็นหมานะ แตกต่างจากชุดผีที่จะเป็นม้าใช่ไหมชุดนี้จะเป็นหมา น้องหมาเนี่ยเป็นตัวเหล็กทั้งตัวเลยแล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะที่จับเนี่ยเป็นเหมือนเชือก เป็นเชือกไฟ ตรงนี้มีอักษรรูนด้วยสลักไว้เป็นเหมือนเหล็กเส้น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 พับๆกันนะประกายไฟที่ดวงตา โคตรเท่ผมบอกเลย แต่ว่าตัวหมาเนี่ยมันดูเหมือน กลมๆดุกๆไปหน่อย ไม่แน่ใจนะว่าหางเนี่ยมันพลิ้วไหวด้วยไหม มาดูตัวนกกันครับ ตัวนกตัวนี้จะเป็นนกฟินิกซ์ ตอนนี้มันเกาะอยู่อาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดนะเดี๋ยวผมขยับก่อน โอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวนกกัน ตัวนก
Show me what
สวยมากนะคุณผู้ชมเป็นนกฟินิกซ์ มีประกายเพลิงอยู่ที่ปีกแล้วก็ที่แผงคอแผงคอเป็นสีทองลำตัวนกเป็นสีดำนะ ส่วนมากเราจะเห็นฟินิกซ์เนี่ยมันจะเป็นสีแดงใช่ไหมอันนี้มันจะเป็นสีดำๆออกแดงๆใต้ลำตัว ไม่ค่อยมีอะไรนะครับผมรายละเอียดไปเน้นที่แผงคอกับตรงปีกมากกว่า
lies ahead.
ดูตอนบินดิ โคตรเท่ สวยมากไอชุดนี้ผมว่าถ้าเกิดใครยังไม่เคยซื้อเลยสักชุดนึงเนี่ยซื้อชุดนี้ก่อนได้เลยชุดนี้แม่งเท่มาก อ่ะต่อไปเราไปดูหมา หมาเนี่ยหางมัน ขยับได้นะ มันก็ไม่ได้ดูแข็งหรือว่าไม่ได้ดู ไอ้นี่มาก ไม่ได้ถึงกับแบบเป็น robot นะคุณผู้ชมเหมือนเป็น มันควรจะเป็นแบบแข็งๆหน่อยอ่ะอันนี้มันเป็นเหมือนแบบไม่รู้ดิผมรู้สึกว่ามันเหมือนดินน้ำมันอ่ะมันไม่ค่อยเหมือนเหล็กเส้นเท่าไหร่ เพราะด้วยความที่ว่าพื้นผิวมันเรียบด้วยมั้ง ดูเห็นปะมันเรียบไปหมดเลยอ่ะมันไม่มี รอยขรุขระหรือว่าอะไรเลยอ่ะมีแค่ตรงสันคออย่างเดียวแต่โดยรวมแล้วถือว่าดีครับสวยดี แค่มันมีประกายไฟที่ตามก็เท่แล้ว อ่ะมาดูตัวชุดกันก่อน ตัวชุดตอนเราใส่ผ้าคลุมเนี่ยเราจะมองไม่เห็นหัวนะแตกต่างจากชุด dagger ที่เราใส่ผ้าคลุมเนี่ยเราจะยังเห็นหมวกอยู่ ไม่รู้ว่าเนี่ยอนาคตเขาจะแก้ไหมนะมันเลยแปลกๆนะ เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อนอ่ะถ้าเกิดเราผ้าคลุมออกเนี่ยหมวกมันจะโผล่ขึ้นมา มาดูในส่วนหัวเพิ่มเติมครับผมส่วนหัวก็จะเป็นหมวกเหล็กนะครับผมแล้วก็มีเขางงออกมาแบบนี้ เหมือนเขาแพะ ตรงกลางของหมวกมี มงกุฎไฟอยู่ แล้วก็มีประกายไฟไล่ออกมาตรงเขานะ ถ้าเกิดเราไม่ได้กด photo mode เนี่ยเราจะเห็นชัดเลยว่ามันจะเป็นประกายไฟไล่ออกมาแล้วก็ตามตัวเนี่ยมันจะมีรอยแตกเห็นไหมแล้วไอ้รอยแตกเนี่ยมันก็จะมีเหมือนลาวา แลบออกมาจากรอยแตกนะเท่มากผมโคตรชอบเลย ส่วนอาวุธ ของเซตนี้จะเป็นดาบกับโล่เหมือนเดิมเลยครับ เซตนั้นมันจะเป็นค้อนกับโล่ใช่ไหม อาวุธเซตเนี่ยมันจะมีดาบให้เราหนึ่งอาวุธให้เราหนึ่งอันแล้วก็โล่ให้เราหนึ่งอันทุกเซตเลยนะครับผม ทำไมมันใส่หมวกแล้ววะ โอเคเดี๋ยวเรามาดู รายละเอียดของดาบกับโล่กัน เดี๋ยวผมใส่หมวกก่อน ปึ๊บ อ่ะเรามาดูดาบกันก่อน ดาบเนี่ย Surge Sword นะครับผมเป็นดาบ ใหญ่ ปลายดาบมีเหมือนเป็นรูป พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวเหรอ ด้ามจับค่อนข้างยาวคุณผู้ชมแล้วก็ ตรงนี้เขาเรียกอะไรอะที่พักดาบเหรอผมไม่รู้เขาเรียกอะไรนะ เป็นแหลมๆนะเหมือนพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวเหมือนกันแต่เป็นเหมือนแบบ เป็นแหลมๆตั้งขึ้นมา ใบดาบ เป็นแฉกแบบนี้นะครับ เหมือนลูกศร ปลายดาบเป็นเหมือนหัวลูกศรเลย ปลายดาบมีลาวา แปะอยู่ด้วยนิดหน่อย แล้วก็มีควันขึ้นมาด้วยนะ ชุดเนี้ยบอกเลยว่ามันจัดเต็มมาก ทั้งไฟ ทั้งควัน ทั้งรอยแตก ทั้ง โหยแสงสีมันโคตรอลังการอะเรียกได้ว่าคุ้มเลยอะใครได้ชุดนี้ไป แล้วก็ perk ค่อนข้างดีนะครับผม เดี๋ยวเราไปดู perk กันทีหลัง มาดูในส่วนของโล่หน่อย เดี๋ยวผมขยับให้ ในส่วนของโล่นะครับ โล่เนี่ยจะเป็นโล่ใหญ่เหมือนอันที่แล้วเลย แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นโล่สี่เหลี่ยม แล้วก็รายละเอียดเนี่ยมีหัวกะโหลกเต็มไปหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวผมนับก่อนนะ มีกี่หัววะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 หัว ถูกไหม2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 17 หัวนะครับผม แล้วไอ้หัวตรงกลางเนี่ยมีประกายไฟ ที่ดวงตาด้วย แล้วก็ มันจะมีรอยแตก ตามโล่เนี่ยมันจะมีรอยแตกนะ เป็นสะเก็ดไฟแลบออกมา ส่วนตรงนี้มันจะเป็นโซ่ห้อยมาคุณผู้ชม ไม่แน่ใจว่าโซ่เนี่ยมันขยับได้ด้วยเปล่า ไม่น่าจะขยับได้นะ ตรงปลายโล่เป็นเหมือน แหลมๆนะ เอาไว้ปัก กับพื้นอ่ะ แล้วก็ให้เราแบบเนี่ยเป็นแบบเนี้ย ฟึบ เห็นปะ เอาไว้ปะทะกับศัตรู ดู โหนี่ขนาดถ่ายรูปนะเนี่ย เฮ้ยมันเท่มากเลยอ่ะ ดูดิ ผ้าคลุมเนี่ยรายละเอียด ไม่ได้เยอะเหมือนอันที่แล้วนะ เป็น ไหล่หัวไหล่เป็นเหล็กนะครับผม แล้วก็ผ้าคลุมเป็นผ้าคลุมธรรมดาเลย มีซองธนูติดอยู่ด้วย ทางด้านหลังก็เป็นชุดเกราะธรรมดา นี่ตรงนี้มี detail เป็น ไอ้นี่ด้วยว่ะ เป็นแบบชุดเกราะข้างในอ่ะ เดี๋ยวผมจะลองถอดผ้าคลุมให้นะ เราลองดูว่าด้านหลังของชุดเกราะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันละเอียดหน่อยนะ เพราะ คลิปที่เรารู้สึกว่ารีวิวไม่ค่อยละเอียด โอ้ยข้างหลังมันโคตรเท่เลยว่ะ อ่ะคุณผู้ชม ข้างหลังก็จะมีรอยแตกแบบนี้ <coughs> นี่แล้วก็มี เป็นประกายไฟแลบออกมาเหมือนข้างหน้าเลยครับผม นี่เพิ่งมาสังเกตว่าตรงแขนก็มีนะ ตรงถุงมือมีประกายสีทอง มีทองแซมๆด้วย ถุงมือเป็นโซ่พัน แล้วก็มี น่าจะเป็นไฟเรืองๆป่ะ <coughs> ตรงถุงมือมันเห็นไม่ชัดอะแต่มันรู้สึกเหมือนเป็นแบบเป็นเหล็กที่มันโดนความร้อนอะ โอเค เป็นแบบนี้นะ ชุด ดูมันดูแบบ แข็งแกร่งมันดูเป็นนักรบมันดูดุดัน โคตรเท่ ผมให้เท่กว่าชุดผีนะ คลิปที่แล้วผมบอกว่าชุดผีเท่ที่สุดใช่ไหม ขอถอนคำพูดเลยชุดนี้ดีกว่า ต่อไปเราไปดู perk กันครับ Perk ของชุดเกราะนะครับผมเมื่อเราใส่ครบ 5 ชิ้น จะ เพิ่มเกราะเมื่ออาวุธเราถูกติดไฟถูกจุดไฟนะ โบนัสบวก 15 เกราะป้องกันนะครับผมบวกโบนัส 15 แล้วก็ฟื้นฟู เลือดเมื่อโจมตีศัตรูในขณะที่อาวุธ จุดไฟอยู่ ฟื้นฟูเลือด 2% ถ้าเราใส่ครบ 5 ชิ้น เดี๋ยวเราไปลองดูกันว่ามัน เป็นยังไงบ้างนะครับผม ส่วนดาบ perk ของดาบ เพิ่ม Attack เมื่ออาวุธเรา จุดติดไฟ โบนัสบวก 30 Attack นะครับ perk ของโล่ สร้าง ไฟรอบๆตัวเรานะครับผมเมื่อเราทำการบล็อก 5 ครั้ง เข้าใจว่าเวลาบล็อกเนี่ยอาจจะทำให้เกิดสะเก็ดไฟนะ แล้วก็ไฟติดรอบๆตัว เดี๋ยวลองไปดูว่ามันเป็นยังไง ใช้งานยังไง จะเห็นว่าชุดนี้นะครับเขาจะเน้นไปที่ให้อาวุธเราเนี่ยติดไฟแล้วก็ไปเพิ่ม Attack ให้ตัวของ e v o นะครับ แล้วก็เพิ่มเกราะด้วยเมื่ออาวุธเราติดไฟ แสดงว่า ability เราเนี่ยเราต้องใช้ ability ที่ทำให้อาวุธติดไฟได้ ผมเลือกใช้เป็น ability นี้ เป็น Fire Strike ก็คือทำให้อาวุธติดไฟนะ มันก็จะทำให้ perk ของชุดกับดาบทำงาน แล้วก็อื่นๆ เลือกใช้ได้ตามอัธยาศัยเลยครับ แต่ส่วนตัวผมใช้อันนี้นะ เพราะมันเท่ดี Vengeance of Thor นะครับผม แต่ skill เนี่ยมันจะมีข้อเสียตรงที่ว่ามันจะต้องชาร์จนิดนึง ถ้าศัตรูไม่เข้ามาเนี่ย เราต้องเดินเข้าไป ถ้าเดินเข้าไปเนี่ย เราอาจจะเสียจังหวะโดนมันโจมตีสวนกลับมาครับผม ส่วน ability ของการโจมตีระยะไกลใช้อะไรก็ได้ครับคุณผู้ชม จะใช้เป็น ลูกธนูไฟก็ได้ ให้มันเข้ากับชุดนะ หรือว่าเป็นอะไรก็ได้ อันนี้ไม่สำคัญเท่าไหร่ skill ตอนนี้ผม power 161 skill ก็หลักๆ ไม่มีอะไรมากครับ แต่ควรจะเน้น passive ของดาบ แล้วก็อาจจะอัพหนักไปทางฝั่ง Warrior ก็ได้ครับผม เพราะชุดเกราะนี้มันเป็นชุดเกราะหมีนะ ชุดเกราะสาย Warrior โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกัน <coughs> มันชอบใส่ผ้าคลุมตลอดเลยอ่ะ มันอาจจะเป็นที่ map นะ เดี๋ยวผมเปิด อันนี้ก่อน เปิดเกาะไลก่อน มา เดี๋ยวเราไปลอง raid ตรงนี้ดู ตอนนี้ผมอยู่ที่ เชอร์เซก power 160 เท่ากันกับตัวเราเลยนะ คุณผู้ชมดูเวลาขี่ ชุดพวกนี้ต้องเน้นตอนกลางคืนว่ะเพราะว่ามันมีประกายไฟไง มันถึงจะเห็นชัดอ่ะ <coughs> อ๋อมันเป็นที่แผนที่คุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะเลทเลย มาดู โล่เรามันบอกว่าถ้าเราบล็อก5ครั้ง มันจะติดไฟใช่ไหม 1อุ้ย เดี๋ยว
Flank the idiot! Press hard!
1 2ได้ปะวะ อุ้ย 3
You out! 1, 2, brother.
ไม่ได้ดิ ไม่เห็นติดเลยอ่ะ อุ้ย นี่เนี่ย เดี๋ยวเราฟันไปด้วย60จริงๆโล่อะผมไม่ค่อยได้ใช้นะผมรู้สึกว่ามัน เราไม่ค่อย จังหวะมันไม่ค่อยดีอ่ะเวลาเราบล็อกอ่ะ5 ครั้งนี่ผมถือว่าเยอะนะ เนี่ยเราฟันแป๊บเดียวมันจะตายแล้วอ่ะมันจึงไม่จำเป็นต้องไปบล็อกขนาดนั้นเนี่ย โอเค อ่ะเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นดีกว่า อุ้ยตรงนี้เพียบเลยว่ะ ถ้าเราอาวุธติดไฟใช่ไหมเกาะเราจะเพิ่มขึ้น มาละเปิร์กมันติดละ ไหนมันฟื้นฟูเลือดวะ ฟื้นฟูเลือด 2% เหรอ อ่ะเดี๋ยวเราลองดูดิว่ามันจะฟื้นฟูเลือดยังไง ให้มันตีเราก่อนปึ๊บ ให้มันตีเราก่อนนะ ปึ๊บโอเค หมูติดไฟแล้ว มันก็ไม่ได้เพิ่มเยอะนะคุณผู้ชม เพิ่มแบบ นิดๆหน่อยๆเองอ่ะมันไม่ได้เพิ่มแบบ ไม่ได้เพิ่มจนเราพึ่งพามันได้อ่ะ คือเหมือนแบบเราต้อง คอยเลี้ยงอาวุธให้ติดไฟอยู่ตลอดนะ
Get behind if you can. Watch my lead.
นี่ไงเพิ่มนิดหน่อย ผมกดเพิ่มเองดีกว่าอีกว่ะ ต้องคอยกดเพิ่มเองน่าจะดีกว่า อันนี้มันล้มหรือยังไง โอเค ศัตรูอยู่ไหนวะ ศัตรูไม่ค่อยมีเลยอ่ะอยู่ข้างในเหรอ มา
We have the advantage. You on a
ผมว่าบล็อกนี่ใช้ยากนะ1 2จะพยายามบล็อกให้ได้5ครั้งอ่ะมันไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวผมต้องออกไปข้างนอกก่อน ตรงนี้ทำไมมันเลทแป๊บเดียวหมดเลยวะ นู่นศัตรูอยู่นู่น อ่ะเดี๋ยวเราวิ่งไปหาศัตรูก่อนนะ ผมคิดว่า perk ของโล่เนี่ยไม่ค่อย จำเป็นเท่าไหร่เพราะว่าถ้าเกิดเราฟัน โหดๆเนี่ย เราแทบไม่จำเป็นต้องบล็อกเลยนะครับผม ถ้าใครเล่นก็ไม่ต้องใส่โล่ก็ได้ครับไปใส่เป็น
Eat this!
ไอ้นี่ก็ได้นะ
<laughs> You're like a lame mule.
ไปใส่เป็นดาบสองมือก็ได้ อาวุธสองมือก็ได้
That will cost.
มันสูงอะมันตกลงมาตายเลยว่ะ ไม่มีศัตรูแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวเราต้องไปหาตัวโหดๆตีแล้ว แต่โดยรวมแล้วถือว่าใช้ได้นะครับผมเพราะว่ามันก็เล่นแบบ เนี่ย ก็เล่นแบบลุยๆได้อะตัวไม่ได้ เล่นยากเหมือนสายพิษนะ เพราะว่า skill ฝั่งสายไฟเนี่ยมันก็ไม่ได้มี skill ที่แบบฆ่าพวก คนไม่รู้อีโหน่อีเหน่นะแต่มันมีเหมือนกันนะที่ศพติดไฟอ่ะแต่มันก็ไม่ได้โหดแบบสายพิษ พยายามบล็อกโอ้ยตายเลยว่ะ มัวแต่ไปดักบล็อก ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลอง เข้ามาใหม่แล้วเดี๋ยวเราลองบล็อกดูให้ได้5ครั้งไอ้ skill บล็อก5ครั้งแล้ว ปล่อยสะเก็ดไฟรอบๆตัวเนี่ยมันดีไหม แต่ส่วนตัวผมถ้าเกิดว่าเราสู้ไหวเนี่ยเราไม่ต้องบล็อกก็ได้นะแล้วก็ฟันฟันฟันไปอาจจะ ไม่จำเป็นต้องใช้เท่าไหร่ โดยรวมแล้วดีครับ แนะนำเลยชุดนี้ เท่ด้วยแล้วก็ รู้สึกว่าคุ้มนะราคา 2,000 Helix Point นะครับ ลองไปจัดกันดู เนี่ยดูดิ มันแบบ โล่มันก็เท่อะ มาครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาลอง perk ของโล่กันอีกทีนะครับอันนี้ผมจะเข้าไปแบบคนเดียวนะไม่เอาลูกเรือเข้าไปเพราะว่าพอลูกเรือมันเยอะเนี่ย มันแย่งกันฟันมั่วหมดเลยนะทำให้เรา บล็อกไม่ได้ โอเค ตรงนี้มีทหาร2ตัวไอ้ตัวเนี้ยตัวใหญ่มันน่าจะเก่งเดี๋ยวเราฆ่าตัวนี้ก่อน เรียบร้อย ธนูด้วยว่ะ
With me! Watch for my lead!
มาละ 1 2 3 4
We watch each other's backs!
5นี่เป็นไงคุณผู้ชม ติดไฟ แบบโคตรแรง แต่ระยะเวลามันนานเหมือนกันนะกว่าเราจะใช้ได้อะ คือเราต้องบล็อกแบบ
Put an arrow in the dog.
นั่นกระโดดลงมาตายเฉย คือเราต้องบล็อกแบบดีๆเลยอะ จังหวะบล็อกอะมันบล็อกไม่ค่อยได้อะแต่เวลามันติดเนี่ยมันติดเป็นแบบวงกว้างเลยนะผมนึกตอนแรกผมนึกว่ามันจะเป็นแบบสะเก็ดไฟ ลองอีกทีไหมผมลองให้อีกทีนะ
Hey! To hell with you! Getting tired?
ผมต้องไปข้างล่าง โอเค แต่ไฟมันกว้างขนาดนั้นนะมันมีโอกาสที่ชาวบ้านจะโดนด้วยนะ
Come, brothers, let's end this.
เดี๋ยวเราลองบล็อกแบบนี้ 1 2 3 4
Watch my lead.
1โอ้ยมันนับใหม่เลยว่ะ 2 3นี่ไงติดแล้ว
Work with me.
โอ้ยโคตรแรง เวลาเราเหยียบศพนี่เราก็โดนไฟไหม้เหมือนกันนี่หว่า ถือว่าใช้ได้นะคุณผู้ชม เปิร์กโล ไม่แย่นะครับผมแต่ว่าใช้ยากหน่อย มันก็ไม่ได้ใช้ยากนะครับมันแค่จังหวะในการใช้มันค่อนข้างลำบากอะ เพราะปกติอะเวลาเราเล่นอะเราฟันอย่างเดียวอะมันก็ตายแล้วอะ กว่าเราจะรอให้มันฟันอะ มันก็น่าค่อนข้างนานนะค่อนข้างใช้เวลา ถึงเราจะใช้กับศัตรู1-1โดยที่ไม่มีตัวอื่นมาตอดอย่างเงี้ย ผมก็รู้สึกว่าไม่ค่อยเกิดประโยชน์เท่าไหร่สู้เรากลิ้งหลบแล้วฟันข้างหลังดีกว่า ก็ลองไปตัดสินใจดูครับว่าจะใส่โล่หรือไม่ใส่โล่ก็ได้นะจะเปลี่ยนจากโล่เป็นอาวุธอย่างอื่นก็ได้ผมว่ามันก็ เล่นได้เหมือนกันนะครับผม ใครที่ชอบเน้นป้องกันแล้วแพรี่ ก็มีถือว่ามี skill เพิ่มมาให้ skill หนึ่ง ส่วนใครที่ชอบบูก็เปลี่ยนเป็นอาวุธอย่างอื่นก็ได้ครับผม สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะตัดที่ตรงนี้แล้วนะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอยากให้ผมรีวิวชุดไหน คอมเมนต์ติชมไว้ได้เลยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับครับผมสวัสดีครับ โอ้ยโอ้โหเดี๋ยวผม
Spread out! We have this!
bye bye ครับผม